ช่วงตอกย้ำความอร่อย ตอกย้ำด้วย carnation แตงท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าร้านกระเพรากรอบครับ ในซอยสาทร1ที่นี่มีอาหารอร่อยขั้นเทพเลยครับ แก้วเลยต้องมาตอกย้ำความอร่อยกันที่นี่
พล่ากุ้งสิคะสุดยอด รสแซ่บสะใจมากค่ะ
บอกได้คำเดียวว่าอร่อยมากครับ สุดยอดครับ
แหมยืนยันกันมาว่าอร่อยขนาดนี้ ไม่ขอเคล็ดลับไม่ได้แล้วครับ เราพบกับเจ้าของร้านเลยดีกว่าครับ คุณลิฟครับ สวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีค่ะ
คุณลิฟที่นี่มีแต่คนบอกว่าพล่ากุ้งอร่อยมากเลย
ค่ะ
งั้นวันนี้ต้องขอเคล็ดลับสักนิดหนึ่ง
ได้เลยค่ะ
เริ่มจากอะไรครับพี่เหมียว
ตะไคร้ซอยค่ะ
ตะไคร้
หอมแดงซอยค่ะ
หอมแดง
กระเทียมสับกับพริกค่ะ
ใบมะกรูดหั่นฝอย
น้ำมะนาวค่ะ
มีน้ำตาลปี๊บ
น้ำปลาค่ะใช่
น้ำพริกเผาคลุกเครื่องให้เข้ากัน
หลังจากนั้นเราก็จะใส่กุ้งสดที่ลวกเอาไว้ค่ะ และสุดยอดเคล็ดลับความอร่อยคือเราจะเติมนมข้นจืด carnation ใช้แทนกะทิเลยนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้กลมกล่อมหอมมันและมีสีสันน่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ
อ๋อคือแค่นี้เราก็คลุกต่อแล้วก็เสร็จเลย
ใช่ค่ะ สะดวกมากๆค่ะ
โอ้ โห น่าทานมากเลยครับคุณลิฟ
ค่ะ
แก้วขอชิมเลยนะครับ รสชาติดีมากๆอร่อยสุดยอดเลยครับอย่างนี้แก้วก็ต้องขอมอบประกาศนียบัตรแล้วก็ gift set จาก carnation ให้กับคุณลิฟด้วยนะครับอยากบอกต่อความอร่อยก็โทรมาได้นะครับที่บัค1113นะครับ สนับสนุนโดยตอกย้ำความอร่อยตอกย้ำด้วย carnation